เรือ
ไปไปได้มั้งวะ
หมายว่ามันกับที่เป็นยังมันจะลงกันตกไอ้มันเว้ย
เนี่ยมันไม่เข้ารางให้กูอีก ชนตัวนั้นอีกแล้ว ชนตั้งค่าใหม่
อ่าไม่โอเลย
ชนก็ชน
เอา
เฮ้ยเดินผ่านประตูให้หน่อยเร็ว
พี่พูดนี่เสียงเข้าเนี่ย
ก็นั่นน่ะดิ มันไม่ให้กูพูด เดินผ่านประตูให้หน่อย
นู่นน่ะตัวเส้นเซอร์พูนน่ะ
เดี๋ยวนะให้มันไปครึ่งหนึ่งกัน อ้าวผ่านเดิน จบข่าว